วัดมุงเมืองจ้า บูรณะ 80% แล้วค่ะ รอเคลียร์พื้นที่อย่างเดียวนะคะ ที่เดียว หนึ่งเดียวในประเทศไทย พระวิหารที่มียันต์และพระคาถา รอให้ 100% จะออกอีกทีนะ เป็นตัวเมือง นี่รอบ โดยรอบ สวยงามมาก วิจิตรสวยงาม เหลือแต่ทำสีข้างบนฝ้าเพดาน สาธุ ใกล้เสร็จแล้ว